เบิ่งจ้ะพี่น้อง มันซ่อนน้ำยายโดนัทบ่ พาไปเบิ่งไกลๆจ้ะ แถวนี้มีแต่สวนแอปเปิลจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะ โพดโพ เป็นพวกกัน พวกฟาร์มเนาะจ้ะ ที่เขาเจ้าปลูกผลไม้โซนนี้แม่นหมดเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะ ดกคักดกแน่แต่ละต้นอุ้ย สุดติ่งกระดิ่งแมวพี่น้องเอ๋ยมึงเนี่ย ใบแทบสิบ่มีต้นน้อยๆแต่ว่าหน่วยดกคัก อ่อนซ่อนเด้ ต้นน้อยหน่อย ยายโดนัทพาไปเบิ่งไกลๆเนาะจ้ะ นั่นจ้ะ อืดพะโลพะงาน มีแต่หน่วยใหญ่ๆพร้อมพี่น้อง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งจ้าว่ายายพามาเบิ่งอีหยัง มาเบิ่งกันเลยจ้าอยู่ข้างๆยายนี่เองนี่ เบิ่งจ้ะพี่น้อง โพดโพบอมูเจ้าว่า แอปเปิลจ้ะ ยายโดนัทพามาเที่ยวสวนแอปเปิลเด้อจ้ะ ต้นน้อยๆดกดกพี่น้องเบิ่ง โพดคัก โพดโพพี่น้อง บ่แม่นมีแต่อยู่นี่เด้อจ้ะเต็มไปหมดเลยพี่น้อง ยายโดนัทพายางเบิ่งเนาะจ้ะ เนี่ยดกคักดกแน่พี่น้องเอ้ย ดกสุดๆ ออนซ่อนน้ำข้าเจ้าเนาะจ้ะ แม่นไปหมดจ้ะพูนทางพุ่นกับแม่นจ้ะ ออนซ่อนแถวนี้แม่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆสวยๆมีแต่หน่วยงามๆจ้ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางเมืองไทยน่ะบ่เคยเห็นต้นแอปเปิลเอาเบิ่งคลิปยายโดนัทเด้อจ้ะรับรองว่าบ่ผิดหวังจ้ะพี่น้อง เต็มต้นเลย หน่วยที่บ่สมบูรณ์ก็โลนถิ่มเนาะจ้ะ หน่วยสมบูรณ์แต่ติด แน่นหนา เต็มไปหมด งามคักงามแน่ แน่ตอนซ่อน พระเจ้าได้เอาไม้ค้ำไว้เนาะจ้ะ ต้นน้อยแล้วมันหน่วยมันหลายเนาะจ้ะเนาะ เอาเสาเห็ดเสาค้ำไว้เลย สุดยอดเลย ของแท้ของจริงจ้ะพี่น้องแอปเปิลนอร์เวย์ มีแต่หน่วยใหญ่ๆแต่หน่วยงามๆเบิ่งเนี่ย ต้นเดียวเนี่ยเป็นสามสิบสี่สิบหน่วย ต้นน้อยๆนี่ สุดยอดเลย เห็นแล้วก็บ่อยากหนีไปไสพี่น้อง อยากนั่งเฝ้าอยู่นี่แหละ งามคักหลายก็ได้ เขาเจ้าให้มาถ่ายรูปได้เนาะจ้ะ แต่ว่าห้ามปิดของเขาเจ้า ถ่ายรูปได้ชมได้เนาะจ้ะ แต่ว่าห้ามเก็บห้ามปิด ดกคักดกแน่พี่น้องเอ้ย เต็มไปหมดเลยหุ่นน่ะ ต้นบ่ใหญ่เลยจ้ะแต่ละต้นต้นบ่ใหญ่จักเม็ดเลย แต่ต้นหน่อยๆแต่ว่าดกคัก ข้างในหุ่นก็ดกจ้ะ เต็มไปหมด ต้องเฮ็ดเสาค้ำไว้เนาะจ้ะ พระเจ้าเฮ็ดเสาอันเอาเสาขึ้นมาเอาสายลวดนะจ๊ะ สายลวด แบบนี้จ้ะ ครึ่งไว้บันยึดต้นอันแอปเปิล ติดกับลวดไว้เนาะจ้ะเป็น ลวดเส้นใหญ่ๆนะจ๊ะ บ่ให้ต้นมันล้มเนาะจ้ะ มันก็สิตั้งอยู่แบบนี้สวยงาม แถวนี้เขาเจ้ามีโรงงานเฮ็ดอัน พวกน้ำแอปเปิลพวกอันนี้จ้ะ โอ้นจะแม่นเมิด วิวสุดยอดเลยพี่น้อง ข้างหลังก็เป็นภูเขาสูงจ้ะ โชคดีได้มื้อนี้ยายโดนัทมาได้อัน อุ้ยนี่เป็นพันธุ์สีแดงนี่สิเป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะจ๊ะเนี่ย สีแดงๆนะ นี่จ้ะ พูนเขาเจ้าเก็บอยู่ข้างในพุ่นจ้ะ เห็นบ่เจ้าของสวนเขาเจ้าเก็บอยู่พุ่น พูนจ้ะ เก็บส่งโรงงานจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้ามีโรงงานอยู่หม้องนี้ เจ้ามีโรงงานเฮ็ดอัน พวกน้ำแอปเปิลพวกอีหยังเนาะจ้ะเนาะ นี่สิเป็นอีกพันหนึ่งกับโซนเมื่อกี้เนาะจ้ะ อันนี้เป็นหน่วยป้อมๆสีแดงๆจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ แน่ล่ะตอนซ่อน ไร่นี่สิมีสองพันจ้ะ สิมีสองโซนเนาะจ้ะโซนหนึ่ง โซนที่ยายโดนัทไทยแรงๆนะเป็นนั่น เป็นหน่วยใหญ่สีออกเขียวนะจ๊ะออกเขียวจักหน่อย มาทางนี้เป็นโซนหน่วยสีแดงจ้ะพี่น้อง อืมจ้ะ ดกคักดกแน่ แน่ตอนซ่อนคัก นี่แต่หน่วยใหญ่พี่น้อง โพดโพ Her er ikke sammen for den.
Nei, det kan være andre typer, vet du.
Det er en type.
Det er mange typer.
Den er mye rød,
Rød, mer rød, ja.
rød farge. สวยงามค่ะพี่น้อง ยังไงก็อย่าลืมเด้อจ้ะผู้ใดมาคลิปยายโดนัทฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเนาะจ้ะเนาะ กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากยายโดนัทเนาะจ้ะพี่น้อง ไปเที่ยวกับยายโดนัทรับรองว่าบ่ผิดหวังจ้ะพี่น้อง สวยงามขนาด จ้าสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทก็ฝากไว้แค่นี้ก็เนาะจ้ะเนาะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ยายโดนัทพาเที่ยวสวนแอปเปิลจ้ะ พา เอฟ ซี ลุยสวนแอปเปิลจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะมันไกลๆเลย สวยงาม โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้อ่ะสวัสดีจ้า ไปแล้วจ้า เก็บลงมาจากไร่ก็มาขายอยู่นี่จ้ะพี่น้อง นั่งขายอยู่นี่ ติดทะเลจ้ะ หม่องจอดรถเนาะจ้ะ โอ้รถยายโดนัทจอดอยู่สีขาวๆจ้ะพี่น้อง ขายมันฝรั่ง ขายผลไม้เนาะจ้ะ